เรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ประเภทบรรทุกขีปนาวุธคือหนึ่งในเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุด และในบรรดาเรือเหล่านี้ USS Groton SSBN แปดร้อยยี่สิบแปด คือหนึ่งในเรือที่ได้รับการกล่าวถึงมากที่สุด ด้วยความสามารถในการดำดิ่งอย่างเงียบเชียบใต้ผิวน้ำ พร้อมกับพลังทำลายล้างที่ไม่มีใครอยากท้าทาย USS Groton ถือเป็นตัวแทนของความมั่นคงและการยับยั้งในยุคที่โลกยังคงเผชิญกับความไม่แน่นอนทางภูมิรัฐศาสตร์ USS Groton SSBN แปดร้อยยี่สิบแปด เป็นเรือดำน้ำชั้นโคลัมเบีย โคลัมเบียคลาส ซึ่งเป็นรุ่นที่มาแทนเรือดำน้ำชั้นโอไฮโอที่ปฏิบัติการมายาวนานกว่า สาม ทศวรรษ กองทัพเรือสหรัฐอเมริกาเริ่มโครงการโคลัมเบียคลาสเพื่อรักษาศักยภาพด้านการยับยั้งด้วยขีปนาวุธนิวเคลียร์ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และโกรตันคือหนึ่งในลำแรกๆของโครงการนี้ โกรตันถูกตั้งชื่อตามเมืองโกรตันรัฐคอนเนตทิคัตซึ่งเป็นศูนย์กลางสำคัญของอุตสาหกรรมต่อเรือดำน้ำของสหรัฐอเมริกา มายาวนานเมืองนี้เป็นที่ตั้งของ General Dynamics Electric Boat บริษัทที่รับผิดชอบในการออกแบบและต่อเรือดำน้ำหลายลำให้กับกองทัพเรือโกรตันจึงไม่ใช่เพียงแค่ชื่อของเมืองเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของมรดกและอนาคตขององค์การป้องกันประเทศ ตัวเรือของโกรตันมีความยาวประมาณ ห้าร้อยหกสิบ ฟุตหรือราว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เมตร กว้าง สี่สิบสาม ฟุต และมีน้ำหนักขณะดำเต็มที่ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน ตันใช้เครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์แบบใหม่ที่สามารถทำงานได้ตลอดอายุการใช้งานของเรือโดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิง และยังมีระบบส่งกำลังแบบไฟฟ้าล้วน ซึ่งทำให้การเคลื่อนที่ใต้ทะเลมีความเงียบมากขึ้น ลดโอกาสถูกตรวจจับจากเรือดำน้ำหรือระบบโซน่าของศัตรู สิ่งที่ทำให้โกรตันทรงพลังไม่ใช่แค่ความเงียบหรือเทคโนโลยีล้ำยุค แต่คืออาวุธที่มันบรรทุกโกรตันติดตั้งท่อยิงขีปนาวุธ สิบหก ท่อซึ่งสามารถบรรทุกขีปนาวุธไซเดน ไอ ไอ ดี ห้า แอล อี แต่ละลูกสามารถบรรจุหัวรบนิวเคลียร์แยกหลายหัวได้ นั่นหมายความว่าเรือลำเดียวสามารถทำลายเป้าหมายได้หอลายจุดพร้อมกัน และในกรณีที่เกิดสงครามนิวเคลียร์โกรตันจะเป็นหนึ่งในตรีศูนย์นิวเคลียร์ของสหรัฐอเมริการ่วมกับเครื่องบินทิ้งระเบิดและขีปนาวุธจากพื้นดิน ลูกเรือของ USS Groton ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นายแบ่งเป็นสองหมุนเวียนเรียกว่า Blue Crew และ Gold Crew เพื่อให้เรือสามารถออกปฏิบัติการต่อเนื่องได้นานขึ้นโดยไม่จำเป็นต้องกลับฐานบ่อยครั้ง ลูกเรือเหล่านี้ได้รับการฝึกฝนอย่างเข้มงวดทั้งในด้านเทคนิคและการอยู่ร่วมห้องจำกัดใต้ทะเลลึกเป็นเวลาหลายเดือนการทำงานในเรือดำน้ำไม่ใช่เรื่องง่าย ทุกคนต้องพึ่งพาอาศัยกันและมีวินัยสูงมาก ในแง่เทคโนโลยีโกรตันไม่เพียงแต่มีระบบควบคุมการยิงที่ทันสมัย แต่ยังมีระบบตรวจจับที่ใช้เซ็นเซอร์แบบใหม่ เช่นโซนาร์แบบ active และ passive ระบบเรดาร์แบบฝังในตัวเรือและระบบประมวลผลข้อมูลที่ใช้ปัญญาประดิษฐ์ช่วยวิเคราะห์สถานการณ์รอบตัว ความสามารถในการซ่อนตัวการตรวจจับและการโจมตีของโกรตันทำให้มันกลายเป็นเรือที่มองไม่เห็นแต่พร้อมโจมตี แม้ภารกิจหลักของโกรตันคือการยับยั้งนิวเคลียร์แต่เรือดำน้ำลำนี้ก็สามารถนำไปใช้ในภารกิจรองอื่นได้ เช่นการสอดแนมการรวบรวมข่าวกรองและการสนับสนุนปฏิบัติการพิเศษบางประเภท นี่ทำให้โกรตันเป็นอาวุธที่ยืดหยุ่นและสามารถปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ที่หลากหลาย การพัฒนาโกรตันและเรือชั้นโคลัมเบียโดยรวมมีต้นทุนสูงมากคาดว่าโครงการทั้งหมดจะใช้งบประมาณกว่า หนึ่งแสนล้านดอลลาร์อเมริกาอย่างไรก็ตามสหรัฐอเมริกามองว่าเรือเหล่านี้คือ การประกันความมั่นคง ในโลกที่ยังมีภัยคุกคามจากประเทศมหาอำนาจอื่นๆที่ครอบครองอาวุธนิวเคลียร์เช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นรัสเซียจีนหรือเกาหลีเหนือ โกรตันยังถูกออกแบบให้ใช้งานได้ยาวนานถึง สี่สิบ ปีโดยไม่ต้องเปลี่ยนเครื่องปฏิกรณ์กลางทาง นี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญจากเรือรุ่นเก่าที่ต้องเข้าทำการบำรุงรักษาใหญ่หลังใช้ไปประมาณ ยี่สิบ ปีนอกจากลดค่าใช้จ่ายในระยะยาวยังเพิ่มความสามารถในการคงอยู่ในทะเลอย่างต่อเนื่องและมั่นคงมากขึ้น ชื่อ USS Groton SSBN แปดร้อยยี่สิบแปด ยังเป็นการสานต่อเกียรติประวัติของเรือชื่อโกรตันในอดีตซึ่งเคยมีเรือดำน้ำโจมตีชื่อเดียวกันเข้าประจำการในช่วงสงครามเย็น แม้จะเป็นคนละรุ่นแต่แนวคิดเรื่องการปกป้องสันติภาพด้วยพลังใต้ท้องทะเลยังคงเหมือนเดิม ในมุมมองของประชาชนทั่วไป USS Groton อาจดูเหมือนเป็นเพียงอาวุธสงคราม แต่ในความเป็นจริงเรือดำน้ำลำนี้คือสิ่งที่ยับยั้งไม่ให้เกิดสงครามนิวเคลียร์ การที่มีเรือแบบนี้ลอยลำอยู่ใต้ทะเลลึก โดยไม่มีใครรู้ว่ามันอยู่ที่ไหน ทำให้ฝ่ายตรงข้ามไม่กล้าเริ่มโจมตีก่อน เพราะรู้ว่าไม่ว่าจะทำลายสิ่งใดบนพื้นดินได้ ก็ยังมีโกรตันรออยู่ใต้ทะเลพร้อมตอบโต้แบบไม่ให้ตั้งตัว แม้หลายคนจะตั้งคำถามถึงจริยธรรมของอาวุธนิวเคลียร์ แต่ในเชิงยุทธศาสตร์โกรตันและเรือชั้นโคลัมเบียทั้งหมดยังเป็นองค์ประกอบสำคัญขององค์การรักษาความสมดุลทางทหารในระดับโลก ตราบใดที่โลกยังไม่สามารถปลดอาวุธนิวเคลียร์ได้อย่างสมบูรณ์ เรืออย่างโกรตันก็ยังจำเป็น สำหรับคนที่ชื่นชอบเทคโนโลยีการทหาร USS Groton คือผลงานศิลปะที่ผสมผสานวิศวกรรม ความลับและพลังอำนาจเข้าด้วยกันมันไม่ใช่แค่เรือดำน้ำแต่มันคืออนาคตของยุทธศาสตร์การยับยั้งในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และเป็นตัวแทนของความพยายามในการปกป้องประเทศ โดยไม่ต้องยิงปืนแม้แต่นัดเดียว